อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบเนหะมีย์บทที่ 10 ถึง 11 กิจการบทที่ 4 ข้อที่ 1 ถึง 22 ประจำวันเสาร์ที่ 18 มิถุนายน 2022 เนหะมีย์บทที่ 10 บรรดาผู้ที่ประทับตราของเขาไว้คือเนหะมีย์ผู้ว่าราชการ ผู้เป็นบุตรฮาคาริยา เสเดคียา เสรยา อาซาริยา เยเรมี ปัชเชอร์ อามาริยา มันคียา ฮัตทัช เชบานิยา มันลูก ฮาริม เมเรโมท โอบาดี อาเด ดาเนล เอเนโทน บารุก เมชุลลาม อาบิยา มิยามิน มาอาซิยา บินไก เชเมยา คนเหล่านี้เป็นคนปุโรหิต และคนเลวีคือเยชูอา ผู้เป็นบุตรอาสัญญา บินนุย พงศ์พันธุ์เฮนาดัด ขัดมีเอล และพี่น้องของเขา เชบานิยา โฮริยา เคริยา เปเรยา ฮานัน มีคา เรโฮบ ฮาชาบิยา ซักเกอร์เชเลบิยา เชบานิยา โฮดิยา บานีเบนินู บรรดาหัวหน้าของประชาชนคือปาโลส ปาหัตโมอับ เอราม ซัตทู บานี บูนีอัสกาด เบไน อโดนิยา บิกไว ดานีน อาเธอร์ เฮเซคียา อัสซู โฮดิยา ฮาชูม เบไซ ฮาริฟ อานาโทส เนไบ มักมีอัส เมชุลลาม เฮซี เมเชซาเบล สาโดก ยาดูวา เปลาทีอาฮานันอานายา โฮเชยา ฮานันยา ฮัชชูบ ฮัลโลเฮช ปินฮา โชเบก เลฮูม ฮาชับนา มาอาเสยา อาฮิอาฮานันอนัน มันลูก ฮาริม บานา สาระสำคัญของพันธสัญญา ส่วนประชาชนที่เหลือบรรดาปุโรหิตคนเลวีคนเฝ้าประตู นักร้องบ่าวไพร่ประจำพระวิหารและคนทั้งปวง ผู้ได้แยกตัวออกจาก ชนชาติทั้งหลายของแผ่นดินเหล่านั้น มาถือธรรมบัญญัติของพระเจ้าทั้งภรรยาของเขาบุตรชายบุตรหญิงของเขา และคนทั้งปวงผู้มีความรู้และความเข้าใจ ได้สมทบกับพี่น้องของเขากับขุนนาง ของเขาเข้าในการสาบานและปฏิญาณที่จะดำเนินตาม <coughs> ธรรมบัญญัติของพระเจ้า ซึ่งทรงมอบไว้กับโมเสสผู้รับใช้พระองค์ และที่จะรักษาและกระทำตามบัญญัติของพระยาเวห์ ของเจ้านายของเรา เราตามกฎหมายและกฎเกณฑ์ของพระองค์ และที่เราทั้งหลายจะไม่ยกบุตรหญิงของเราให้แก่ชนชาติทั้งหลายของแผ่นดินนั้น และไม่รับบุตรหญิงของเขาทั้งหลายมาให้บุตรชายของเรา และถ้าชนชาติทั้งหลายของแผ่นดินนั้นทำเครื่องใช้ หรือข้าวอย่างใดๆ มาขายในวันสะบาโต เราจะไม่ซื้อจากเขาในวันสะบาโต หรือในวันบริสุทธิ์ และเราจะไม่เก็บผลของปีที่7และไม่เก็บหนี้สินทุกอย่างและเราทั้งหลายกำหนดไว้ว่าจะให้คิดกับตัวเราเป็นรายปีให้เสียเงินคนละ5 กรัม และเพื่อการปฏิบัติในพระ นิเวศของพระเจ้าของเราคือให้เป็นราคาขนมปังตั้งถวายธัญบูชาเนืองนิด เครื่องบูชาเผาทั้งตัวเนืองนิดสำหรับสบาโตต่างๆวันขึ้น1ค่ำเทศกาลเลี้ยงต่างๆสิ่งของบริสุทธิ์และเครื่องบูชาลบล้างบาปเพื่อทำการลบมลทินบาปของพวกอิสราเอลสำหรับงานทุกอย่างในพระนิเวศของพระเจ้าของเราทั้งหลาย เราได้จับฉลากด้วยคือบรรดาปุโรหิตคนเลวีและประชาชนเพื่อนำฟืนมาถวายนำเข้ามาในพระนิเวศของพระเจ้าของเราตามครอบครัวบรรพบุรุษของเรา ตามที่บันทึกไว้ในธรรมบัญญัติ เราผูกมัดตัวเราไว้ที่จะนำผลแรก แห่งที่ดินของเราและผลแรกของผลไม้ทั้งสิ้นทุกปีมายังพระนิเวศของพระยาเวห์และจะนำบุตรชายหัวปีและสัตว์หัวปีของเราตามที่บันทึกไว้ในธรรมบัญญัติและลูกหัวปีแห่งฝูงวัวและฝูงแกะ ของเรามายังพระนิเวศของพระเจ้าของเรายังปุโรหิตผู้ปฏิบัติอยู่ในพระนิเวศแห่งพระเจ้าของเราและที่จะนำแป้งอย่างดีของเราเครื่องถวายของเราผลไม้ของต้นไม้ทุกต้น เหล้าองุ่นใหม่และน้ำมันมายังบรรดาปุโรหิตและมายังห้อง พระนิเวศของพระเจ้าของเราและที่จะนำทะซางจากแผ่นดิน ของเรามาให้คนเลวีเพราะคนเลวีเป็นผู้เก็บทะซางจากเมืองชนบททั้งสิ้นของเราและปุโรหิตพงศ์พันธุ์ของอาโรนจะอยู่กับคนเลวีเมื่อคนเลวีได้รับทะซางแล้วคนเลวีจะนำทะซางของทะซาง มายังพระนิเวศของพระเจ้าของเรามายังห้องยังคลังพัสดุ ประชาชนอิสราเอลและพงศ์พันธุ์เลวีจะนำเครื่องถวายคือข้าวเหล้าองุ่นใหม่และน้ำมันมายังห้องซึ่งเป็นที่เก็บเครื่องใช้ของสถานนมัสการและที่อยู่ของปุโรหิตผู้ปฏิบัติและคนเฝ้าประตูและนักร้องเราจะไม่เพิกเฉย ต่อพระนิเวศของพระเจ้าของเรา เนหะมีย์บทที่11จำนวนประชากรในเยรูซาเล็มมีมากขึ้น พวกประมุขของประชาชนอาศัยอยู่ในเยรูซาเล็มและประชาชนที่เหลือนั้นจับฉลากกันเพื่อจะนำเอาคนส่วนหนึ่งใน10ส่วนให้เข้าไปอยู่ในเยรูซาเล็มเมืองบริสุทธิ์ฝ่ายอีก9ส่วน10นั้นให้อยู่ในเมืองต่างๆและประชาชนได้ขอบคุณบรรดาผู้ที่สมัครใจไปอยู่ในเยรูซาเล็ม ต่อไปนี้เป็นหัวหน้ามณฑลที่อาศัยอยู่ในเยรูซาเล็ม แต่ในเมืองของประเทศยูดาห์ต่างคนต่างอาศัยอยู่ในที่ดินของตนในเมืองของตนอิสราเอลพวกปุโรหิตคนเลวีบ่าวไพร่ประจำพระวิหารและเชื้อสายของข้าราชการของโซโลมอน บางคนในพงศ์พันธุ์ของยูดาห์และพงศ์พันธุ์ของเบนจามินอาศัยอยู่ในเยรูซาเล็มพงศ์พันธุ์ของยูดาห์มีอาธยาบุตรอุสซียา ผู้เป็นบุตรเสคาริยาผู้เป็นบุตรอามาริยาผู้เป็นบุตรเชฟาทิยาผู้เป็นบุตรมหาลาเลวแห่งพงศ์พันธุ์เปเรส และมาอาเสยาบุตรบารุกผู้เป็นบุตร คนโฮเซผู้เป็นบุตรฮาซายาผู้เป็นบุตรอาดายาผู้เป็นบุตรโยยาริบผู้เป็นบุตรเสคาริยาผู้เป็นบุตรชาวชิโลเชื้อสายของเปเรสทั้งสิ้นอาศัยอยู่ในกรุงอยู่ในเยรูซาเล็มมีคนเก่งกล้า468 คนและต่อไปนี้เป็นพงศ์พันธุ์เบนจามินคือซัลลูบุตรเมชุลลามผู้เป็นบุตรโยเอดผู้เป็นบุตรเปดายาผู้เป็นบุตรโครยาผู้เป็นบุตรอาเซยาผู้เป็นบุตรอิทีเอลผู้เป็นบุตรเยชายา และถัดเข้าไปคือกับบาย ซันไลมี922 คน โยเอลบุตรสิครีเป็นผู้ดูแลเขาทั้งหลายและเหนือเมืองนั้นยูดาบุตรฮัสเสนูอาเป็นที่สอง จากบรรดาปุโรหิตคือเยดายา ปุยาริบยาคีนเสรยาบุตรฮิลคียาผู้เป็นบุตรเมชุลลาม ผู้เป็นบุตรสาโดกผู้เป็นบุตรเมราโยธผู้เป็นบุตรอาฮิทูผู้ปกครองพระนิเวศของพระเจ้าและพี่น้องของเขาที่ทำงานอยู่ในพระนิเวศมี822คนและอาดายาบุตร เยโรหามผู้เป็นบุตรเปรยาผู้เป็นบุตรอัมซีผู้เป็นบุตรเสคาริยาผู้เป็นบุตรปาเชอร์ผู้เป็นบุตรมาลคียาและพี่น้องของเขาหัวหน้าของตระกูลมี242คนและ อามัสไสบุตรอาซาเลผู้เป็นบุตรอักไซผู้เป็นบุตรเมชิเลโมสผู้เป็นบุตรอิมเมอร์ และพี่น้องของเขาเป็น ทักแก้วทหารมี128คน ผู้ดูแลของเขาคือซับดีเอลบุตรฮาเกโดลิม จากคนเลวีคือเชเมยา บุตรฮัสชูบผู้เป็นบุตรอัสลี คัมผู้เป็นบุตรฮาชาบิยาผู้เป็นบุตรบุญนี และชับเบชายกับโยซาบาดจากพวกหัวหน้าของคนเลวีผู้ควบคุมการงานภายนอกพระนิเวศของพระเจ้า และมัทธานิยาบุตรมีคาผู้เป็นบุตรซับดีผู้เป็นบุตรอาซาผู้เป็นบุตรหัวหน้าในการเริ่มต้น การขอบคุณในการอธิษฐานและบัคคูคียา เป็นที่สองในหมู่พี่น้องของเขาและอับดาบุตรซัมมูวาผู้เป็นบุตรกาลานผู้เป็นบุตรเยดูทูนคนเลวีทั้งหมดในนครบริสุทธิ์มี284คน คนเฝ้าประตูมีอัคคูบ ทันโมและพี่น้องของเขาผู้เฝ้าประตู มี172คนคนอิสราเอลที่เหลือซึ่งเป็นพวกปุโรหิตและคนเลวีอยู่ในเมืองทั้งสิ้นของยูดาห์ทุกคนอยู่ในดินแดนมรดกของเขา แต่บ่าวไพร่ประจำพระวิหารอยู่ที่โอเฟลและสีหะกับกิชปาควบคุมบ่าวไพร่ประจำพระวิหารผู้ดูแลคนเลวีในเยรูซาเล็มคืออุสซีบุตรบานีผู้เป็นบุตรอาชาบิยาผู้เป็นบุตรมัทธานิยาผู้เป็นบุตรมีคาแห่งพงศ์พันธุ์อาซาฟนักร้องดูแลการงาน พระนิเวศของพระเจ้าเพราะมีพระบัญชาจากกษัตริย์ถึงเรื่องเขาและมีของ ปันส่วนที่ได้ตกลงกันไว้สำหรับนักร้องตามที่ต้องการทุกๆวัน และเปธาหิยาบุตรเมเชซาเบลพงศ์พันธุ์เสลาบุตรยูดาห์เป็นสนองโอษฐ์ของกษัตริย์ในเรื่องกิจการต่างๆอันเกี่ยวกับประชาชน ส่วนที่ชนบทและไร่นาของชนบทเหล่านั้น ประชาชนพวกยูดาห์บางคนอาศัยอยู่ในคีรยัตอาราบาและชนบทของเมืองนั้นและ ในดีโบนกับชนบทของเมืองนั้นและในเยขับเซเอลกับชนบทของเมืองนั้น และในเชยูอากับในโมลาดาและเบสเบเลต ในอาซาลาชูอาลในเบเออร์เชบากับชนบทของเมืองนั้น ในสิกลากในเมโคนากับชนบทของเมืองนั้นในเอลริโม ในโสลาใน ยามุต สาโนอาอรุณลัมและชนบทของเมืองนั้นลาคิสและไร่ของเมืองนั้น อาเซคากับชนบทของเมืองนั้น เขาจึงตั้งค่ายจากเบเออร์เชบา ถึงหุบเขาฮินโนมประชาชนเบนจามินอยู่ต่อจากเขาเกบาไปด้วยที่มิกมัสที่ไอยาเบธเอลและชนบทของเมืองนั้นที่อา นาโทต นบอานานิยาฮาโซรามากิทาอิมฮาดิเสโบอิมเนบาลัตโลตและโอ โนหุบเขาของพวกช่างฝีมือ และบางส่วนของคนเลวีในยูดาห์ก็สมทบเข้ากับเบนจามินอ่านพระคัมภีร์1 ปี 1 รอบกิจการบทที่4ข้อที่1ถึง22เปโตรกับยอห์นต่อหน้าสภา ขณะที่เปโตรกับยอห์น ยังกล่าวกับคนทั้งปวงอยู่ปุโรหิตทั้งหลายกับหัวหน้ารักษาพระวิหารและพวกสะดูสีก็มาหาด้วยความขัดเคืองใจยิ่งที่ท่านทั้งสองสั่งสอนและประกาศกับคนทั้งหลายถึงเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายโดยอ้างการคืนพระชนของพระเยซูพวกเขาจึงจับท่านทั้งสองขังคุกจนถึงวันรุ่งขึ้นเพราะว่าเย็นแล้วแต่คนจำนวนมากที่ฟังคำสอนก็เชื่อจำนวนผู้ชายจึงเพิ่มขึ้นจนนับได้ประมาณ 5,000 คน ครั้นรุ่งขึ้นพวกผู้ครอบครองกับพวกผู้ใหญ่และพวกธรรมาจารย์มาประชุมกันในกรุงเยรูซาเล็ม ทั้งอานา สมหาปุโรหิตและคายาฟาสรวมทั้งยอห์นและอเล็กซานเดอร์กับคนอื่นๆที่เป็นญาติของมหาปุโรหิตด้วยเมื่อพวกเขาได้ เปโตรและยอห์นยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขาแล้วจึงถามว่าเจ้าทั้งหลาย ทั้งสองทำการโดยฤทธิเดชหรือโดยนามของใครขณะนั้นเปโตรเต็มเปี่ยมไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ กล่าวกับพวกเขาว่านี่แน่ท่านผู้ครอบครองพลเมืองและพวกผู้ใหญ่ทั้งหลายถ้าท่านทั้งหลายจะไต่สวนเราสองในวันนี้ถึงการดีที่ได้ทำกับคนป่วยนี้และถามว่าเขาหายเป็นปกติได้อย่างไรแล้ว ก็ให้ท่านทั้งหลายกับบรรดาชนอิสราเอลทราบเถิดว่าโดยพระนามของพระเยซูชาวนาซาเรตที่พวกท่านตรึงไว้ที่ไม้กางเขนผู้ซึ่งพระเจ้าให้เป็นขึ้นจากตายโดยพระองค์นั้นและชายคนนี้ก็ยืนอยู่ต่อหน้าพวกท่านจึงได้หายปกติ พระองค์ทรงเป็นศิลาที่พวกท่านเป็นช่างก่อสร้างละทิ้งซึ่งกลับกลายเป็นศิลามุมเอกแล้ว และ ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลยเพราะว่านามอื่นซึ่งที่เราทั้งหลายรอดได้นั้นไม่โปรดให้มีท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้าพวกเขาเห็นว่าความกล้าหาญของเปโตรกับยอห์นและรู้ว่าท่านทั้งสองขาดการศึกษาและเป็นคนสามัญก็อัศจรรย์ใจ แล้วจำได้ว่าคนทั้งสองเคยอยู่กับพระเยซู ยิ่งพวกเขาเห็นคนนั้นที่หายโรคยืนอยู่กับเปโตรและยอห์นพวกเขาก็ไม่มีอะไรคัดค้านได้ เมื่อสั่งให้เปโตรยอห์นออกไปจากที่ประชุมแล้วพวกเขาจึงปรึกษากันว่า เราจะทำอย่างไรกับสองคนนี้เพราะเขาทั้งสองทำหมายสำคัญพิเศษซึ่งทุกคนที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มก็รู้และเราปฏิเสธไม่ได้ แต่ให้เราขู่เข็นไม่ให้เขาทั้งสองพูดชื่อนั้นกับใครอีกเพื่อเรื่องนี้จะได้ไม่เลื่องลือแพร่หลายไปท่ามกลางประชาชนพวกเขาจึงเรียกเปโตรและยอห์นมาแล้วสั่งไม่ให้พูดหรือสอนออกพระนามของพระเยซูอีกแต่เปโตรกับยอห์น กล่าวตอบพวกเขาว่าเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเราควรเชื่อฟังพวกท่านหรือเชื่อฟังพระเจ้าขอพวกท่านพิจารณาดู เพราะเราไม่สามารถหยุดพูดในสิ่งที่ได้เห็นและได้ยินเมื่อข่มขู่เราทั้งสองอีกก็ปล่อยตัวไปพวกเขาหาเหตุลงโทษทั้งสองไม่ได้เพราะกลัวประชาชนเนื่องจากทุกคนสรรเสริญพระเจ้าเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เพราะว่าคนที่หายโรคโดยหมายสำคัญนั้นมีอายุกว่า40ปีแล้ว